ครับหลังจากที่ได้ตัดยอดของกะเพราไปแล้วนะครับที่ครั้งก่อนได้ตัดเอาดอกออกไปตอนนี้ก็กะเพราเริ่มแตกขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่นะครับแตกใหม่ก็คือจะเห็นดอกน้อยหน่อยก็คือตอนนั้นก็ยังตัดไม่หมดแล้วกัน เนี่ยยังเหลืออยู่นี่นะครับแตกมาใหม่แบบนี้เลยนะครับนี่บอกแล้วนะครับว่ายิ่งตัดยิ่งแตก วันนี้เราก็จะมาเก็บกะเพราเหมือนเดิม เก็บ แบบโหดๆแบบนี้เนี่ย นี่เทคนิคการเก็บกะเพรา แบบนี้ เหมือนเดิมนะครับก็เอาไปทำกะเพราเสร็จแล้วเราก็จะใช้ดอกเนี่ยเอาไปตำที่เครื่องด้วยจะได้หอมๆ แบบนี้เนี่ยนี่ไหนดอกอ่ะ ไม่มีละ มีเดี๋ยวเก็บอยู่ นี่นะครับก็ยังมีดอกอยู่นะครับเดี๋ยวเก็บไปตำกับเครื่อง นี่นะครับดอกก็จะเอาไปโขลกกับพริกแห้งนะครับพริกกระเทียมใช้พริกแห้งวันนี้ สามชั้นนะครับสามชั้นก็หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลยนะครับเป็นเส้นๆเดี๋ยวจะเอาไปต้มก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวเอาไปผัดเนี่ย หนังเขาจะออกเหนียวๆนุ่มหนึบนะครับเราจะไปต้มให้เขา หนังนุ่ม ต้มครบเวลาแล้ว เอาออกอุ๊ย นี่นะครับต้มเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่น เป็นชิ้นตามชอบเลย จะบางจะหนาตามชอบเลยนะครับ อันนี้ควันก็ยังฉุยๆอยู่เลยเนี่ยโอ้โหร้อนดีครับ นี่นะครับนุ่มนวลแน่นอนแบบนี้เนี่ย นี่นะครับก็ กะระยะเอาเองดู บางเข้ากัน นี่ตลับเมตรไม่ต้องมี แบบนี้ ชิมนะครับว่านุ่มนวลหรือเปล่า ก็ไม่ถึงว่านุ่มนะแต่ว่า เคี้ยวได้ ตอนนี้เครื่องก็พร้อมแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยนี่ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ ใส่แล้วก็คลึงกระทะ นี่นะครับเครื่องที่โขลกไว้ นี่นะครับก็ ร้อนแรงสีแดงกันเลยนะครับใช้พริกแห้ง โอ้โห ยายกล้องก็อื้อแล้ว สงสัยจะหอม เสร็จแล้วก็จะใส่ ถั่วนะครับนี่สามถั่วเป็นแบบนี้ใส่ไปก่อนหนึ่งถั่ว ถั่วเดียวพอ น้ำครับเติมน้ำ เดี๋ยวกระทะจะไหม้ โอเค นี่แล้วก็จะทำให้ ถั่วของเราสุกเอ๊ะทำไม มันจะพริกจะเยอะเนี่ยนะ มันแดงจังวะ โอเคต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับน้ำปลา ใส่ที่ขอบกระทะ ใส่หอมๆแล้วก็ซอสหอยนางรม นี่นะครับเพิ่มความเข้มข้นใส่ลงไปปึ๊บปึ๊บโอเคพอน้ำตาลครับ ผงชูรสใส่มากอร่อยมาก ถั่วก็ นุ่มดีแล้ว สามชั้น นี่ก็จะใส่พร้อมกับใบกระเพรา เนี่ยนะครับให้น้ำซอสเนี่ยเคลือบสามชั้น ร้อนแรงมาก ก็เอากะเพราสลดแล้วก็ สามชั้นนี่ก็เคลือบด้วยน้ำซอสเรียบร้อยแล้วนะครับแบบพูดถึงจัดใส่จานเลยดีกว่า เสร็จแล้วนะครับกะเพราสามถั่ว นี่นะครับก็จะเป็นหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวนี่เองแบบนี้ ไม่ใช่ถั่วสามอย่างไม่ใช่ กระเพราสามถั่วขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ สามชั้นนะครับนุ่มๆเลย ถั่วยังพอแบบกรึบๆนะครับยังไม่ได้ว่าสุกนิ่ม นี่ครับเดี๋ยวจะฟังให้ฟังเสียง แต่ สามชั้นเนี่ยจะนุ่ม นี่นะครับเราต้องการความ เทือนๆอย่างนี้เลยจัดไป
ไปครับไปครับไปครับ